เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้า และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีล เมื่อได้เวลาฤกษ์โหรหลวงลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานอาลักษ์กองอาลักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำการจารึกพระนามในพระสุพรรณบัตรขณะนั้นพระสงฆ์ห้ารูปเจริญชัยมงคลคาถาพราหมณ์เป่าสังภูสามาลาแกว่งบันเดาะชาวพนักงานประโคมสังแตรดุริยางค์เมื่อจารึกพระนามเสร็จแล้วพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์หลั่งน้ำเทพมนต์เจิมพระสุพรรณบัตร เจ้าพนักงานอาลักษ์เชิญพระสุพรรณบัตรขึ้นประดิษฐานไว้บนธรรมศิลาหน้าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก
เนื่องในโอกาสวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน จะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระราชทานสถาปนาพระอิสริยศักดิ์พระอัฐิ ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี กรมพระนครปฐมบรมขัตติยานี มหาธีรราชธิดา ซึ่งนับเป็นพระราชวงศ์ฝ่ายในพระองค์ที่หก ที่ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศขึ้นเป็นเจ้าต่างกรม ในชั้นกรมพระ และเป็นพระองค์ที่สองที่เป็นการสถาปนาพระอัฐิ ซึ่งในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์ เคยมีพระราชวงศ์ฝ่ายในที่เคยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมพระแล้วจำนวนห้าพระองค์ ดังจะลำดับพระนามได้ดังนี้ พระองค์ที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสา กรมพระเทพสุดาวดี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอในรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งต่อมาเจ้ากรมขอเฝ้าได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาเทพสุดาวดี จึงออกพระนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดี พระองค์ที่สอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าแก้ว กรมพระศรีสุดารักษ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอในรัชกาลที่หนึ่ง โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอทั้งสองพระองค์ เป็นพระราชวงศ์ฝ่ายในชั้นผู้ใหญ่ที่ได้อุปถัมภ์บำรุง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชมา และเป็นที่เคารพเสมอด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี เมื่อทรงประดิษฐานตั้งพระบรมราชวงศ์ใหม่ จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าต่างกรมในชั้นสูงสุด ในชั้นกรมพระ โดยนับตั้งแต่มีการสถาปนาเจ้าต่างกรมในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จนถึงสมัยกรุงธนบุรี ไม่เคยมีเจ้านายฝ่ายในพระองค์ใด ที่เคยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมพระมาก่อน นอกจากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่จะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมพระเทพามาตย์ พระองค์ที่สาม พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ กรมพระสุดารัตนราชประยูร ทรงเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่สาม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงเคารพเสมอด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงตรัสเรียกว่าเสด็จยาย ชาววังออกพระนามว่าทูลกระหม่อมแก้ว โดยทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในชั้นพระองค์เจ้าพระองค์แรก ที่ได้รับการสถาปนาเลื่อนกรมสูงถึงในชั้นกรมพระ ต่อมาทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนกรมขึ้นสูงสุดเป็นพระเจ้าบรมมหายิกาเธอ กรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูร เมื่อสิ้นพระชนม์โปรดเกล้าให้เพิ่มเติมพระเกียรติยศ โดยประดิษฐานพระศพบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เลื่อนพระเศวตฉัตรที่กางกั้นพระโกศจากห้าชั้นเป็นเจ็ดชั้น การสิ้นพระชนม์โปรดเกล้าให้เปลี่ยนเป็นสวรรคต เสมอด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนี ในสมัยรัชกาลที่หก โปรดเกล้าให้ออกพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร พระองค์ที่สี่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าพาหุรัตมณีมัย ประไพพรรณพิจิตร นริศรราชกุมารี กรมพระเทพนารีรัตน์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอในรัชกาลที่หก ทรงได้รับการสถาปนาพระอัฐิเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระองค์ที่ ห้า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระโสธรกนิษฐภคินี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าต่างกรมฝ่ายใน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอพระองค์แรกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้รับการเฉลิมพระอิสริยยศขึ้นเป็นกรมพระ ในจำนวนที่กล่าวมาทั้งห้าพระองค์นี้ มีพระราชวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าสี่พระองค์ เป็นสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอสามพระองค์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอหนึ่งพระองค์ และเป็นพระบรมวงศ์ชั้นพระองค์เจ้าหนึ่งพระองค์ ทั้งนี้มิได้หมายรวมถึงสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่เคยได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกรมพระ คือกรมพระอมรินทรามาตย์และกรมพระศรีสุราลัย ซึ่งนับเป็นพระอิสริยยศใหญ่ยิ่งพิเศษชั้นหนึ่ง และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงเคยอธิบายไว้ว่า ได้มีหมายให้ออกพระนามทั้งสองพระองค์ว่า สมเด็จกรมพระอมรินทรามาตย์และสมเด็จกรมพระศรีสุราลัย